สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิธีการทำอุเมชู เหล้าบ๊วยดอง มาดูวิธีทำกันเลย เริ่มแรกนะคะ พี่ดาได้ทำการเตรียมบ๊วยและโหลไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ บ๊วยนะคะ หลังจากที่เราได้มาต้องล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ผึ่งลมไว้ให้แห้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หามีดปลายแหลมไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้ลูกชิ้นก็ได้ค่ะ แคะนะคะ เอาตรงจุกสีดำข้างบนนี้ออกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เอาปลายแหลมนะคะ จิ้มจิ้มลูกบ๊วยของเราสักหน่อยค่ะ รสชาติของบ๊วยนะคะ จะได้ออกมาไวๆค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งหมดเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เตรียมบ๊วยเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาทำการดองกันเลยค่ะ เตรียมโหลไว้นะคะ โหลนะคะ พี่ดาได้ล้างทำความสะอาดนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้เหล้าเลยค่ะ หรือใช้แอลกอฮอล์นะคะ เช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเอาบ๊วยนะคะ ใส่ลงไปในชั้นแรกก่อนเลยค่ะ โหลที่พี่ดาใช้นะคะ จะเป็นโหลสำหรับ2ลิตรนะคะ อันนี้พี่ดาจะทำทั้งหมด2โหลค่ะ พอใส่ลงไปสักประมาณครึ่งกิโลแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลกรวดค่ะ น้ำตาลกรวดนะคะ ก็ใช้ประมาณครึ่งโลเหมือนกันค่ะ เราจะใส่สลับชั้นกันนะคะ ระหว่างบ๊วยกับน้ำตาลนะคะ อันนี้นะคะ พี่ดาก็ใส่บ๊วยไปประมาณสัก1กิโลแล้วนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยน้ำตาลกรวดนะคะ เสร็จแล้วเทน้ำอมฤต 40 ดีกรีลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดฝาได้เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับขั้นตอนการทำอุเมชูนะคะ หรือว่าเหล้าบ๊วยดองนะคะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ เราจะต้องหมักไว้แบบนี้นะคะ เป็นเวลาอย่างน้อย 4 เดือนค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ หมักข้ามปีกันไปเลยค่ะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ดาจะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คงไม่ได้รอให้ดูถึง 1 ปีเนาะ เดี๋ยววันไหนนะคะ ถ้าพี่ดามีโอกาสได้เปิดชิมนะคะ เดี๋ยวพี่ดาจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะ พี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ